ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนแรกเลยนะคะก็ต้องไอซ์เวกน้ำตกของไฮระาบูนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะออส่วนผสมหลักเลยจะเป็นเรื่องของข้าววิตามินจากข้าวนะคะข้าวหอมมะลิข้าวสีนี้วิตามินเกี่ยวกับเรื่องผิวสูงมากเราเลยมาสกัดช่วยเรื่องผิวนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องสิวด้วยอ่าทำไมต้องใช้น้ำตกก่อนน้ำตกเป็นตัวทําให้ผิวเราตื่น,นะคะ่ะเปิดผิวต้อนรับ ครีมมอยส์เจอร์ไรเซอร์ที่เรากำลังจะลงไปนะคะแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยทำให้มอยส์เจอร์ไรเซอร์ที่เรากจลังจะทาต่อไปอ่ะทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นถามว่าไม่มีได้ไหมใช้แต่มอยส์เจอร์ไรเซอร์เดียวๆได้ไหมคําตอบคือได้ค่ะแต่ถ้าทาอันนี้ก็คือจะทําให้ดีขึ้นเหมือนส่างกะเพราแล้วก็แบบเพิ่มไข่ดาวเท่าน,นั้นเองค่ะอ่ะซึมแล้วนะคะมอยส์เจอรไรเซอร์ไฮราบรูค่ะ ใส่โมเลกุลสีอนุพันธ์นะคะเล็กเล็กมากกลางแล้วก็ใหญ่ค่ะฉะนั้นเข้าไปทุกชั้นผิวเลยนะคะตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพอลงไปชั้นผิวลึกแล้วเนี่ยผิวด้านบนจะไม่ได้นะคะนี่ค่ะทาปุ๊บทาคอด้วยนะคะนิ้วกลางนิ้วนางค่ะกดบนไปเลยค่ะออไม่ต้องลวดแบบนค่ะลูบสัะนผิว,วด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้คือตบนวดหน้านะคะขั้นตอนต่อไปอันนี้หอมชอบมากตัวนี้นะคะทีเด็ดของหอมเลยน,นั่นก็คือครีมกันแดบดบเดี๋ยวหอมจะทาให้ดูครึ่งหน้านะคะแล้วก็เหลือครึ่งหน้าไว้เปรีนนยบเทียบทนนก็ข้างนี้ก็จะนุ่นวลกว่าแค่นั้นเห็นอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณฝนไปอีกเนี่ยถูถูนวดไปอีกเนี่ยสิน้น ครีมก็จะซึมเข้าสู่ผิวนะคะแล้วก็จะดูเหมือนผิวเราเนี่ยขาวขึ้นหนึ่งสเต็ปทีนี้ของสท้ายให้ดูทางหน้าแล้วนะคะทาแป้งฝุ่นเขียนคิ้วทาติ้นจบค่ะออกจากบ้านได้กลายเป็นแบบผู้หญิงหน้าสดแบบใสๆเลยค่ะ ที่หอมใช้คือเซต C นะคะก็คือจะมีน้ำตกไอ a ซเวกนะคะแล้วก็ครีมไฮระบูนะคะแล้วก็ครีมกันแดดค่ะหอมเลือกของแถมเป็นครีมกันแดดเซต C นะคะก็คือจะเป็นครีมน้ำตกจับคู่กับครีมมอยส์เจอไรเซอร์ไฮระบูนะคะสอสองชิ้นนี้นะคะราคา980บาทค่ะแล้วก็แถมนะคะของแถมให้เลือกระหว่างครีมกันแดดหรือโฟมล้างหน้านะซึ่งเซตนี้หอมเลือกเอาเป็นครีมกันแดดค่ะทั้งหมดนี้3ชิ้นยังไม่ถึงพันเลย